ขามองมาแล้วจ้า หมานคือเก่าจ้า ปลาหยังแน่ อันนี้หอยเชอรี่ก็มีคือเก่า ปลาดุกคือได้หลายแท้มื้อนี้ เจ้าตัวงามๆ ปลาค่อใหญ่ก็ได้พี่น้อง ปลาสูดก็มีแต่ตัวงามๆ แม่คนน่ะ ปลาตองก็งามคือกัน เอา เด้อพี่น้องมาเลือกปลา งานคือเก่า
เด้อจ้า
มีปลาหยังเอานี่ ปลาค่อ ปลาดุกใหญ่อยู่นี่พี่น้องพุ่นน่ะ เลือกปลาออก แยกปลาบ่จ้ะ
แยกปลา
หมานได้หลายค่ะพี่น้อง แม่ค้าก็มารับเลยมื้อนี้ ปลาสูดก็ตัวงาม ปลาดุกก็ได้หลาย ขอบคุณพี่น้องเด้อที่มารับชมรับฟังคลิปให้ค่ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ